You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการรายงานตัวเลข Producer Price Index นะครับหรือว่าเงินเฟ้อของในฝั่งของผู้ผลิตนะครับเปิดสรุปให้ฟังกันเข้าสั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่าตัว พี พี ไอ เนี่ยนะครับลงมาเหลือ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในฝั่งของตัว พี พี ไอ ที่เป็นตัว core ที่ไม่ได้นับพลังงานกับอาหารเติมเหลือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ และคุณจะเห็นได้เลยนะว่าเข้าใกล้โซนแดงหรือว่า red zone แล้วนะครับก็คือถ้าต่ำศูนย์เนี่ยจะเป็นภาวะเหมือนเป็นภาวะเข้าข่ายแบบ deflation สาเหตุที่ทำให้ตัว พี พี ไอ เริ่มมีการชะลอตัวลงเนี่ยมันมาจากสามสาเหตุครับ หนึ่ง นะครับมันมาจากการ normalize global supply chain สอง มันมาจาก commodity price มันเริ่ม stabilize สาม มันเกิดจากการเปลี่ยนถ่ายจากสินค้าไปอยู่ในบริการเลยทำให้สินค้าเนี่ยกดตัวลง นะครับแล้วถ้าเราดูเนี่ยนะครับ good cost หรือว่าต้นทุนสินค้านะครับลบไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำที่สุดในรอบสามปี Service ยังเป็นบวกอยู่จริงไหมจริงครับแต่ว่า Core พี พี ไอ ที่บวกมา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ทำระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับในขณะเดียวกันถ้าเราไม่นับไอ้สิ่งที่มันผันผวนเลยนะสิ่งที่มันผันผวนคืออะไรเวลาเขานับ core ครับจริงๆคือเวลา core เนี่ยคุณจะไม่นับอาหารกับพลังงานแต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่ง indicator ที่มันผันผวนหรือว่า volatile มากนอกเหนือจากอาหารกับพลังงานมันคือเรื่องของ trade service ถ้าคุณนับ core แบบ pure core นะก็คือ exclude ทั้งพลังงาน exclude หรือว่าไม่รวมทั้งอาหารแล้วก็ไม่รวมทั้ง trade service เนี่ย ก็คือเป็นสาม factor ที่มันผันผวนหรือว่า volatile สูงสุดอะนับ core มันจริงๆเนี่ยเหลือแค่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำระดับต่ำสุดนับตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เพราะฉะนั้นมันชัดๆแล้วนะผมว่าว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยคือตอนนี้ในฝั่งของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยหลายๆ indicator มันเริ่มส่งสัญญาณที่ไม่ดีมากกว่าดีแล้วนะ นะผมใช้คำนี้มันเริ่มส่งสัญญาณที่มันไม่ดีมากกว่าดีแล้ว แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยนับตั้งแต่การจ้างงานที่เริ่มมีการชะลอตัว ซี พี ไอ ที่ต่ำกว่าที่คาดการไว้ Core ซี พี ไอ หรือว่า Super Core Inflation ที่ พาเวล เขาใช้รวมถึง พี พี ไอ ล่าสุดที่ผ่านมาจากสามปัจจัยนี้ส่งผลให้ตลาดหุ้นตลาดโทษนะครับตลาดทุนเริ่มมีการเริ่มปรับลดการคาดการดอกเบี้ยในเดือนกันยายนลงมาแล้วแทบจะไม่ขึ้นเลย เหลือเพียงแค่ในเดือนกรกฎาคมแล้วมีการคาดการไว้ว่า Terminal Rate อาจจะจบที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือขึ้นอีกหนึ่งครั้งในเดือนกรกฎาคม สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยคือคนที่มีการเปิดสถานะ การเปิด long position ของ Dollar Index ตอนนี้ เริ่มกลับมาถูกปิดแล้วครับ นะครับ แล้วก็ไอ้ที่คุณเห็น Dollar Index ที่ผมเปิดใช้ให้ดูว่าจาก หนึ่งร้อยสาม เนี่ยมันลงมา เก้าสิบเก้า แล้วเนี่ย คนที่เปิด long เนี่ยถูกบีบแล้วครับ และกลายเป็นสถานะ short ของทาง Asset Management หรือว่าทาง Fund Manager ของทางสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นแล้ว นะครับพอสัญญาณพวกนี้มันเกิดขึ้น คนที่แทงดอลลาร์ขึ้น คนที่แทง commodity กับหุ้นลง ต้องมีการกลับทางครับ แล้วเกิดเป็นชาร์ตนี้ขึ้น นะครับชาร์ตนี้เดี๋ยวคุณอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ชาร์ตนี้นะครับเป็นชาร์ต ที่ดึงสาม commodity หลักเข้ามา หนึ่ง เลยคือ asset หลักนะครับ หนึ่ง เลยคือ BCOM BCOM เนี่ยเป็น Bloomberg Commodity ยี่สิบ สามสิบ Commodity มารวมอยู่ในนี้ ทุกอย่าง Commodity หลักๆของโลกที่เทรดได้นะ รวมอยู่ในชาร์ตนี้ก็คือชาร์ตสีขาวครับ ชาร์ตสีน้ำเงินคือ Dollar Index ส่วนชาร์ตสีส้มคือ Emerging Market ตลาดหุ้น สิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณเห็นได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ ที่เห็นได้ค่อนข้างชัดนะครับ คือ กราฟของ Dollar Index ดิ่งเลยครับ จาก หนึ่งร้อยสาม ลงมาเหลือ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด แล้วเช้านี้ พอเวลาการปรับสถาน คือเวลาดอลลาร์มัน sideway โอเค ทุกอย่างมันก็ sideway หมด น้ำมันก็จะขึ้นกับ demand supply ของทางพี่ปุ๊ outlook ของจีน outlook ของอเมริกา เอ่อ commodity ก็อ่ะ อี เอ็ม ก็จะขึ้นอยู่ว่าประเทศไหนดีไม่ดี เศรษฐกิจประเทศไหนฟื้นไม่ฟื้น emerging market เป็นยังไง ก็แล้วแต่ประเทศเลยว่าไทยเป็นยังไงอ่าอินโดเป็นยังไง จีนเป็นยังไง ก็ว่ากันไปตามประเทศ แต่ช่วงของการมีการกลับขาลงแรงๆ หรือขึ้นแรงๆเนี่ย อันนี้ชัดเจนว่าคนจะมีการเปิดหรือปิดสถานะตาม Dollar Index เพราะมันเป็นจุดสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งหนึ่งที่คุณเห็นเลยคือ yield ของอเมริกาลงมา ยี่สิบสามสิบ pip ไม่ใช่เรื่องปกติ ปกติสัปดาห์เดียวไม่เคยลง สามสิบ pip แล้ว Dollar Index ลงมาจาก หนึ่งร้อยสาม ลงมา เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ก็ไม่ได้เคยเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อย เพราะฉะนั้นเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในรายวันหรือรายสัปดาห์เนี่ย สถานะการ rotate ของ asset เกิดขึ้นแน่นอน แล้วเกิดขึ้นแล้วณวันนี้เลย คือคุณจะเห็นได้เลยว่า Dollar Index พอถล่มลงมาปุ๊บ ส้มกับขาวก็คือ commodity กับ emerging market เนี่ย perform ทันทีครับ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้กลยุทธ์การลงทุนสั้นๆง่ายๆเลยนะ การเมืองจบเมื่อไหร่นะหุ้นบ้านเราวิ่งเลยอะ แล้วตอนนี้บ้านเรายังรอไม่วิ่ง แต่อันเนี้ย เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ Asia เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market ในรายของ Weekly Performance เนี่ย บวกขึ้นมากระจายเลยนะครับ Weekly Performance เนี่ยบวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำระดับสูงสุดในรอบ หก เดือน และบวกขึ้นมาเป็นในรายปีเนี่ยเกือบสูงที่สุด นับตั้งแต่ year to date เลย นะเพราะฉะนั้น ปัจจัยต่างประเทศเอื้อให้บ้านเราขึ้นแล้วครับ เอื้อให้ เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market เอื้อให้ เอ็ม เอส ซี ไอ Asia เตรียมขึ้นแล้วครับ พลังงานเตรียมขึ้นแล้วครับ ขาดอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องการเมืองในประเทศไทย